เป็นรอย
สวัสดีครับ วันนี้เรามาที่ไหนวิ นี่ตัวอะไรอะลูก มีกี่ตัวลูกทั้งหมด มีตัวอะไรบ้างครับ
มีหนึ่ง
ตัวนั้นตัวอะไรลูก ตัวนั้นตัวอะไร
เป็น จระเข้ว่ายน้ำ
แล้วตัวอะไรอีกครับ
ตัวนี้สิงโตหลัก
โอ้สิงโตนะครับ โอเค
ตัวนี้เป็น ช้าง
ช้างนะครับ
ช้างก็ไปอยู่ว่ายน้ำไปอยู่กับ
แล้วตัวอะไรอีกลูก อะไรที่คอยาวๆ เสือเหรอครับ
ยีราฟ ช้างไดโน่
โอ้ไลโน่ วันนี้ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับลูก
อยู่ที่ ร้านกินข้าว
ร้านกินข้าวที่จังหวัดอะไรรู้ไหม
ไม่ได้บอกแล้วจังหวัด
จังหวัดอะไรครับ
จังหวัดเพื่อบ้านยาย
จังหวัดบ้านยายอะไรก็คือจังหวัดแพร่ วันนี้น้อง phopkan มาถึงปุ๊บแล้วเราก็มากินข้าวที่ร้านโปรดของน้อง phopkan ใช่ไหมครับ มันคืออะไรเอ่ยของโปรดคืออะไร อันนี้อะไรเนี่ย อันเนี้ย
ขนม
ขนมอะไรครับ
ขนมอะไรหรอ
ขนมจีน
ขนมจีนน้ำย้อยนะครับ นี่คุณแม่กำลังทำให้อยู่นะครับ เป็นเส้นๆกับเลือด
กันชอบเลือดใช่ไหมครับ
กันชอบเลือกกันชอบบะหมี่
แล้วกันชอบบะหมี่
ชอบอะไรครับ <laughs> ชอบบะหมี่เหรอ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วเราจะเข้าไปหาคุณยายกันใช่ไหมครับ วันนี้มันหยุดยาวเราจะมาเยี่ยมหาคุณยายเนาะ
คุณยายหลับหรือเปล่า
<laughs> คุณยายหลับหรือเปล่าล่ะ แล้ว phopkan หลับหรือเปล่าล่ะ
ยายจะตื่นไปกินข้าว
โอเค เดี๋ยวเรากินข้าวเยอะๆน่าจะได้มีแรงนะครับ เดี๋ยวไปเล่นกับพี่ๆคนอื่นนะ พี่เวนิส พี่นัชชา พี่ชิโน่นะครับ
หนูจะเล่นพี่นัทหนูจะเล่นทรายกับพี่นัชชาคนเดียวเลย
โอ้โหเล่นกับพี่นัชชาคนเดียวเลยเหรอ
ใช่
โอเค ได้ครับ แต่ทานข้าวให้อิ่มก่อนนะครับ
โอเคครับ
โอเคครับ
ไม่
phopkan นี้อยู่ที่ไหนลูก นี่อยู่ที่ไหน บ้านอะไร บ้านสวน phopkan ใช่ไหม ตั้งใจจะมาเล่นทรายเลยใช่ไหม เล่นทรายกับพี่นัชชาใช่ไหม
ค่ะ
หุยตัวอะไรอยู่ในดินเปล่าอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ นั่นมันตัวอะไร เด็กๆกรุงเทพนะครับ ไม่มีทรายให้เล่น เลยมาบ้านคุณยายก็ต้องมีกองทรายให้เล่น ฝั่งอะไรอะครับพี่นัชชาฝั่งอะไรเอ่ย
ฝังฮือ เข้ากันหาบทซื้อค่ะ
โอ้ยพี่ยันหาไม่เจอเลยใช่ไหม แล้ว phopkan อุ้ยปีนขึ้นได้ไหมอ่ะโอ้ย ปีนภูเขาเอ้ยระวังระวังตกนะ โอ้ย ขึ้นได้ไหมลูก โอ้ขึ้นได้แล้ว เดี๋ยวตัวอะไรหายไปแล้วเนี่ย ทีเล็กหายไปแล้วล่ะ อุ้ย
นะคะปีนได้
ตัวอะไรหายไปในดินแล้วน่ะตัวอะไรอะ ซูม่าเหรอ
ไม่ใช่ทีเล็ก
ตัวอะไรนะลูก
ทีเล็ก
เชสเหรอ
ใช่ทีเล็ก
ทีเล็กเหรอไม่นะไม่นะตัวพอปะโทนั่นน่ะตัวหนึ่งอะพ่อเห็นน่ะในดินน่ะ
ซูมา
อ๋อซูม่า ไหนโชว์ให้พ่อดูหน่อยดิซูม่าเป็นยังไง ฝังอีกแล้วเหรอฝังซูม่าอีกแล้วเหรอ โอ้ สนุกไหมครับลูกเล่นทรายบ้านสวนยายการสนุกไหมครับ สนุกไหม
ไฟออกอยากมา
เดี๋ยวล้างมือด้วยนะเดี๋ยวเราจะไปเที่ยว
ไฟออกอยากอะค่ะ
กาดกองเก่ากัน นี่นะครับมีกองทราย ให้เด็กๆได้มาป่วนกัน ไหนดูสิมีตัวอะไรบ้าง โอ้ทีเล็กกับซูม่านี่เองโดนฝังดินไปแล้วใครจะหาเจอบ้างใครจะหาเจอบ้าง
พอกัน
จริงหรือเปล่า ระวังกิ้งตกลงไปนะ phopkan นะ
แม่ค้านี่ระวังอยู่แล้วค่ะสภาพนะคะยังไงรู้ตรงเนี้ย
<laughs>
แม่ชามีที่เดินเพราะแม่ชาทำเหมือนลองรู้อยู่อ่ะ
มีรูจิ้มใช่ไหม
ค่ะ
มีของไหนที่หายไป phopkan จะหาเจอไหม
ทำได้เขาทำอะไรอ่ะ
ตัวอะไร เอ้ยอะไรอะ ตัวอะไรลูก
เอ็ม มันคือ
เฮ้ยมีเสียงอะไรด้วย
ไก่เนี่ย ตั้งมาเลย
เสียงตุ๊กแกหรือเปล่า
เออนี่ไง ยังมีอีกนะ
ทีเล็กเหรออีกตัวหนึ่งอะไรลูก
ยังมีอีกตัวนึง
หาเร็วเจอไหม
เร็วมาก
ใช่เปล่า
phopkan ถ้า phopkan จะลงที่จะทำที่ลงให้ก็คือเป็นอะไร
จำที่ลงไว้ด้วยเหรอครับ นี่บรรยากาศบ้านสวน phopkan นะครับ นี่บ้านสวน phopkan ตอนนี้กำลัง สร้างโกดังเก็บของใหม่เพิ่มอยู่ นี่ก็เลยมีกองดินเป็นทางเข้านะครับ หลังจากปล่อยน้อง phopkan เล่นทรายพ่อกับแม่ก็หนีมาเที่ยวกาดกองเก่านะครับโอ้โหบรรยากาศกาดกองเก่าที่แพร่เนี่ย คนค่อนข้างเยอะโอ้มีสตรอเบอรี่เดี๋ยวคงต้องซื้อให้น้อง phopkan นะครับสตรอเบอรี่ มีไส้กรอกวุ้นเส้นด้วย แหนมดอนเมืองไส้อั่วจิ๋ว โอ้คนค่อนข้างเยอะนะครับ ตั้งแต่มีข่าวโควิดก็จะมีการ ตรวจคัดกรองค่อนข้างเข้มหน่อยก็จะมีการลงชื่อกับสแกน QR code ว่า มีใครมาเที่ยวตลาดบ้างนะครับ มีของขายเต็มเลย ยังไงวันนี้ขอตัวให้พ่อกับแม่แอบเที่ยวตลาดกองเก่าที่แพร่ก่อนนะครับ ยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับบ๊ายบายอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้อง phopkan ด้วยนะครับ